บอน
อ๋อมันมีพริกอยู่ตรงนั้นน่ะ จิ้มจิ้มจิ้มกับกะปิอ่ะ
ใส่กะปิครับ ฮะ
มันมีพริกอยู่ตรงนั้นต้องจิ้มกับกะปิ
ใส่กับน้ำเลย
ไอ้นี่เอาพริกอะมาจิ้มกับกะปิตรงนี้น่ะไม่เคยกินหรอ
เออ
เบาอ่านมากจิ้มกับน้ำ
ไม่เคย
แกงป่อม
นะเอาไป
เอา อย่าง
โอ้ไม่ทำละ ยุ่งยาก ตังเฮ้ยใส่น้ำปลาก่อน ครับวันนี้ออกมากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะครับ แซ่บ
เอาน้ำออกเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวส้มลง เลยใส่น้ำปลาเลย
กูใส่แล้ว
จับไปนะ
ถ้าคลิปปั่นๆกลายเป็นคลิปนั่งแดกไปละ
อืม
ช่องกูแม่งมีทุกแนว อีกหน่อยจะลงเกมละ ลงทุกกันนะเออ
รอทุกแนว ต้องยืนไปถ่ายหน้าร้านด้วยครับวันนี้ครับ
อะไรนะ
ผมก็สิมากิน
เฮ้ยไม่กล้าถ่าย
ก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ ก็ร้านแชมป์นะครับเขาให้ผมโปรโมท
เขาไม่ได้โปรโมทเลย นี่น่ากินว่ะ
อุ้ยพิเศษให้คนเยอะอ่ะ
มาเดี๋ยวครับพี่น้อง อยู่ข้างๆ อะไรนะลองนัวครับ
คนใน YouTube คอมเมนต์ไอสัตว์เสียงรถมึงดังจัง
เดี๋ยวเปิดไมค์แยกเสียงให้ กินสองคนก็ต้องเห็นสองคน มีขายได้เยอะ แล้ว ใครอยู่กลุ่มเราเนี่ยอีกคนหนึ่ง อาร์มสามคนไม่น่าไหววะ มันเยอะจัดอ่ะ
ไม่มีว่ะ ไม่มี
โอ้ยอ่านสามคนเอาไงวะเนี่ย ผมไม่มีกูผมหาอีกคนนึงไม่ได้ครับผมอ่านสามคนขอ ลดได้ไหมครับ
ไม่ได้
จานแม่งเรื่องเยอะเนาะเจ้าเนี่ย
แต่ไอ้บางไปทำใส่เขาอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย เขาเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เนาะกลายเป็นดุขึ้นเลย
เออ
บางเนี่ยไปหาทำเขา
เนาะ น่ารักจริง จานออส
นักจริงหวังรอดตูดไอ้บัง
เราดิแกถ่ายร้านเหล้าไปอะไรให้ดู
ไม่ได้เลยเนาะ
ผมไม่ถ่ายแล้ว
ไม่คุยเล่นเลย โอ้เป็นยัง แสบคอบอก พี่เขาคอ มีข้าวขายอะไร กินข้าวอ่ะ
ไอ้ดี ซื้อไก่ดิ
ใช่อะไรวะ
ไก่ราชีสฝั่งนั้นไก่เปรี้ยว10 บาท
ซื้อไหมนะ แล้วมันเดิมเราไปซื้อ
ไม่ซื้อดิ
สัก3 ชิ้น กินแบบว่า ของข้าวต้องมีของหวาน
ไม่หวานแต่ว่าไก่
ราดชีสเนี่ย เฮ้ย หมดแล้วครับ ทอนที่เพื่อนแนวนอนคลิปมันต้องเป็นแนวนอน กินอะไรดีวะ ซื้อเอางั้นซื้อ40 บาทนะ
เออ
เอาเจียวเอาอะไร วางนี้แล้วกัน อันนี้นะ2 อัน เราจ่ายตังค์แล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปจวดกันบนห้อง เอาอะสาว
ไล่สาว เอา เออซูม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  เฮ้ยอะไร
ไม่มีคลิปลงพอดีดีหาคลิปเลยนะ
เออ บอกคุณผู้ชมได้กลับหอ
เดี๋ยว กลับหอก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปกินที่หอนะครับเพราะว่า กินอยู่นี้ไม่มีที่นั่งนะครับ
นะครับไก่ ของเรา
ที่ผมไปดมผมไม่เอา นี่ไงใช่ไหม อ๋อต้องเลยไปหน่อยใช่ไหมมันจะเป็นร้านห้องแอร์
นั่นแหละ
ทางตรงครับทางตรงใครเลี้ยวมาผมใส่หมดอ่ะเพราะว่าผมทางตรง
จริงครับจริง ไม่รู้เสียงได้ยินเปล่าเฮีย เฮ้ยรถไอ้เฮียเอ้ย
ผมทางตรง
โอ้ยมึงขี่รถคุยเลยวะ
ผมบอกแล้ว
มีแต่เรื่องไอ้เฮีย
ว่าผมทางตรงผมไม่สนใจครับ
ไอ้เฮียเอ้ย
ชนหมดนะไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่
แม่ง
ถึงลิฟต์แล้วครับเราดูไกลครับ ชิ้นละ10 บาทนะครับ มองไม่เห็นเลย
ใช่
นะครับ เอาเรื่อง ใครมากินซื้อได้นะครับอยู่ตรงข้างๆสุขอนันต์นะครับ ที่สระบุรี
เขาจะจ้างมาโปรโมทไหม
ซื้อเองครับไม่กล้าถ่ายด้วย
คนเต็มร้านเฮีย
ลิฟต์จะถึงแล้วนะครับ แต่ว่าใครที่อยู่ที่นี่คงจะรู้ดีนะครับแต่ว่า background นี้คงจะรู้นะครับว่าที่นี่คือที่ไหน
เฮ้ยใครมาบอก
อย่างนี้ครับ
โอ้โห เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เสียดี <laughs> เฮ้ยมีคนมากดเราหนีเขา เพราะลิฟต์มันมีสองฝั่งครับให้เขาใช้ฝั่งนั้นไปฝั่งนี้ก็พื้นที่ของเราครับ
จริง นี่ครับจำหน้าไว้นะครับคนที่อยู่เล็กวิวก็ดูมันด้วย
อ้าวมีกล้อง จะตัดภาพตอนถึงห้องเลยครับ เราเล่นกีตาร์ให้ฟังสักนิดนึงนะครับ อ่ะ เด้อมาเด้อมาเด้อ ล้างง่ายก่อน ลำบากเลย มีอะไรลอง
พุง อืม ไก่หวานโคตรอร่อย
ใช่เหรอ คือไหม10 บาทนะครับ
อืม
ของห้างสุวรรณันท์
ชิ้นเบ้อเร่อครับ
มาครับไก่มีครีมเยิ้มๆ กินทีขี้แตกนะ <laughs> หยอกครับหยอก
เหี้ย มึงบอกว่าอะไรวะร้านก๋วยเตี๋ยวมึงบอกอะไรเฮ้ยกินยังไม่ได้กู จับฟันมาดีกว่า ยังว่าเนื้อข้าวเหนียวอ่ะ กูกำลังจะพูดเลยยังไม่กล้าพูดเลยกลัวเขามองแรง
แซ่บครับแซ่บ ไม่ใส่ครีมไม่เยอะเนาะ
อืม
จะหมดแล้วครับ เรื่องของมึงเหรอ ซอสเหี้ยอะไรมึงวะ นี่ซอสอะไรวะ
อะไร
เนี่ย
เป็นอะไรมั้ง
มันเป็นสีขาวเนี่ย มายองเนสเปล่าวะ
พอมึงเป็นซอสอันนี้ซอสเห็ด
ใช่เหรอ
อืม
อันเนี้ยลองกินนะ
นี่เป็นมายองเนส
ลองกิน
กับชีส
ใช่ไหม ใช่ไหมมายองเนส
อืมลองดู
อันนี้มายองเนสนะครับเป็นมายองเนสที่ไม่ค่อยเลี่ยนเลยครับเป็นจืดๆหน่อย
จริง ไก่มันแข็งอะไรวะ
ไข่แข็งมาหน่อยครับรีวิวตามความจริงไม่มีสปอนเซอร์
จริงจริงครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ตัดวันนี้ลงวันนี้เลยครับเอ้ยลงพรุ่งนี้9 โมงครับ ไม่มีคลิปลงครับ
ไม่มีคนดูด้วยครับ
ไก่หวานกว่าครับ ไม่มีกระดูกละ
อิ่ม จะอิ่มแล้ววะ
แต่อิ่มนะครับแต่ยังไม่อิ่ม หมดน่องนี้อิ่มพอดีครับ เราขายบ้างไหมเรา
ดี มีคนซื้อเราไหมล่ะ
นี่คนมันอยากกินต้องขายแถวบ้านเรา แถวบ้านเราไม่ค่อยขายยกเว้นจะมีตลาดใช่ไหมล่ะเราก็ตั้งขายแม่งทั้งวันทุกวันเฉพาะตอนเย็น
ดีอ่ะมึงทำขายไหน
ขายแม่ง หน้าอะไรอะ
ร้านนึง
หน้าออฟฟิศ จะเปิดร้านไหนวะเนี่ย
มึงโดนเจ้าถิ่นดิ โดนป้าของมัน
นี่ไงเอาผ้าไปปูแล้วเปิดแม่งกลางพื้น
โคตรซุยอ่ะ กินแบบคนอีสาน เคยบอกว่ามันแบบเรียบๆไม่ต้องหลง
เรียบๆครับไม่ติดหรูครับ แต่ขายแพง
เขาขายชิ้นละ10เราขายชิ้นละ3 บาท เป็นไงเจ๊ง
กำไรไม่ได้เลยอ่ะ ร้านนี้ขาย10 บาทแต่เราจะขาย20ครับตัดราคา ไม่มีใครซื้อ แถมปูพื้นนั่งด้วย ให้รู้ถึงความลำบากเขาจะรู้เฮ้ยเหี้ย ของดังปะวะเหี้ย
เขาหล่อถึงความสกปรก
<laughs> แบรนด์ดังปะวะเหี้ยมาขายแพงนั่งกับพื้นสงสัยต้องทำคลิปแน่เลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ กด กระทืบหน้าเพื่อนผมได้
อ่ะ
<laughs> เจอกันครับคลิปหน้า